ฟุตบอลโลกที่กาตาร์ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปีของชาติจากเอเชียจริงๆครับ เนื่องจากหลายทีมต่างทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแบบเหนือความคาดหมาย สนับสนุนโดย Jolly 88 มันทุกเกม ครบครันทุกความสนุก สะดวกรวดเร็ว ตามเข้ามาลุ้นกันได้เลยที่ Jolly 88 ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านที่ล้มเวลส์ ซาอุดิอาระเบียที่พลิกชนะอาร์เจนตินา หรือออสเตรเลียที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ เช่นเดียวกันกับทีมชาติญี่ปุ่นที่อยู่ใน Group of Death แต่ดันเอาชนะทั้งเยอรมนีและสเปนได้สำเร็จ จนคว้าแชมป์กลุ่มไปครองได้อย่างน่าตาเฉย จึงไม่แปลกนะครับที่ปัจจุบันหลายสโมสรในยุโรปจะดึงนักเตะจากเอเชียไปร่วมทีม แต่ในอดีตเองก็มีนักเตะจากเอเชียที่ได้ไปค้าแข้งในยุโรปเช่นกัน ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ และ City Talk วันนี้เราจะพาไปพบกับนักเตะจากเอเชียที่ได้เคยมีโอกาสอยู่กับทัพเรือใบสีฟ้า เริ่มกันที่คนแรกครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีกับซุนจีไห่ กองหลังทีมชาติจีนที่ซิตี้ดึงมาจากต้าเหลียนซื่อเต๋อด้วยค่าตัว 2 ล้านปอนด์ในปี 2002 พร้อมกับกลายเป็นนักเตะชุดที่พาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับ อีกทั้งยังเป็นนักเตะชาวจีนคนแรกที่ลงเล่นในลีกสูงสุดแดนผู้ดี และสามารถทำประตูได้เป็นคนแรกอีกด้วย โดยแข้งเลือดมังกรครับฝากสถิติในการลงสนามให้กับทัพเรือใบสีฟ้าไว้ที่ 130 นัด ทำไป 3 ประตู และอยู่ในถิ่นเมนโรดยาวนานถึง 6 ปี ก่อนอำลาทีมไปในปี 2009 ตามมาด้วยอุเซนยาเซอร์ครับ อดีตแข้งทีมชาติกาตาร์ที่เคยย้ายมาอยู่กับซิตี้ในปี 2005 เพียงแต่ได้ลงเล่นแค่ในเกมลีกคัพเท่านั้นครับ และไม่ได้ลงเล่นอีกเลย โดยก่อนหน้านี้ระหว่างปี 2002 ถึง 2004 เคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอริร่วมเมืองมาแล้ว แต่ก็ไม่เคยลงเล่นให้กับปีศาจแดงเช่นกัน ขณะที่คนต่อมาคือแดเนียล อาซานีนะครับ กองกลางตัวรุกชาวออสเตรเลียที่ย้ายมาจากเมลเบิร์นซิตี้มาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2018 ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาในนามของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปแต่ก็ถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมไปใช้งานตลอด 4 ปี และไม่เคยได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลย ก่อนถูกปล่อยให้แม็กอาเธอร์ FC ครับ สโมสรในบ้านเกิด รับช่วงต่อในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้านโคอิตาคุระครับ ปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกอยู่ในขณะนี้ ก็ย้ายมาที่ซิตี้ในแบบเดียวกันกับที่อาซานี่ย้ายมา ซึ่งก็คือการมาร่วมทีมในนามของ CFG จากคาวาซากิฟรอนทาเล่ในปี 2018 แต่ก็ถูกปล่อยให้กับโกรนิงเกนแล้วก็ชานเก้ครับ ยืมไปใช้งานตามลำดับ ก่อนจะขายขาดให้กับโบรุเซียมึนเช่นกลัดบักในซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยที่ไม่เคยลงเล่นให้กับทัพเรือใบสีฟ้าแม้แต่เกมเดียว ส่วนในทีมหญิงของซิตี้ก็มีแข้งจากเอเชียเช่นกันนะครับ โดยรายแรกก็คืออีกึมมิน กองหน้าสาวชาวเกาหลีใต้ที่ย้ายจากจองจู KHNP ในปี 2019 แต่ก็ได้ลงเล่นเพียงแค่ 3 นัดทำไป 1 ประตูเท่านั้นครับ ก่อนจะปล่อยให้กับไบรตันยืมไปใช้งานในปีต่อมา แล้วก็ขายขาดให้กับทัพนกนางนวลต่อในปี 2021 รายที่ 2 สดๆร้อนๆครับก็คือยุยฮาเซงาวะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น ดีกรีคว้าแชมป์เอเชียและเหรียญทองเอเชียนคัพกับทัพนาเดชิโกะในปี 2018 และด้วยผลงานแจ่มสุดๆกับเวสต์แฮมในฤดูกาลที่ผ่านมาครับทำให้ซิตี้ต้องดึงตัวมาร่วมทัพในฤดูกาลนี้ และได้ลงเล่นไปแล้วถึง 6 นัดรวมทุกรายการ เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ น่าจะมีนักเตะจากเอเชียอีกมากที่ได้ย้ายมาค้าแข้งในยุโรป โดยเฉพาะเมื่อหลายคนต่างทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแบบนี้ในศึกฟุตบอลโลก และก็ไม่แน่นะครับว่าเราอาจจะได้เห็นแข้งจากเอเชียมาลงเล่นให้กับซิตี้อีกครั้งก็เป็นได้ครับ